นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าที่ประชุมได้หารือกับผู้เลี้ยงไก่ไข่และรับทราบถึงสถานการณ์ปัญหาด้านต้นทุนโดยเฉพาะวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างไรก็ตามเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนผู้เลี้ยงไก่ไข่จะให้ความร่วมมือในการตรึงราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มที่ฟองละ 2.90 บาท ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยจะมีการหารือร่วมกันเป็นระยะ
เราคุยกันแล้วว่าเราจะตรึงราคาจำหน่ายไข่คละหน้าฟาร์มที่2.90 บาท
ด้านนายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าได้ประชุมร่วมกับพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเพื่อประเมินสถานการณ์ราคาสินค้าทั้งเนื้อหมูไก่และไข่ไก่พร้อมรายงานปัญหาในระดับจังหวัดมายังส่วนกลางทุกวัน
เราออกประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการโดยเฉพาะเนื้อหมูนะครับตอนนี้มาตรการคือให้ผู้ครอบครองสุกรมีชีวิตตั้งแต่500ตัวขึ้นไปต้องแจ้งปริมาณการครอบครองทุก7วันแล้วก็ให้ติดตามสถานการณ์ว่ามีการครอบครองแต่ละขนาดของสุกรมีปริมาณเท่าไหร่แล้วก็แจ้งกลับมาที่ส่วนกลางจะได้ทราบปริมาณการครอบครองสุกรทั้งประเทศรวมทั้งการครอบครองเนื้อสุกรแช่เย็นตั้งแต่ 5,000 กิโลกรัมขึ้นไปต้องแจ้งให้เราทราบแล้วก็จะได้ตรวจสอบว่ามีปริมาณจริงไหมถือว่ามีการกักตุนสินค้านะครับอันนี้ก็กำชับการปฏิบัติการตามกฎหมาย
พร้อมขอให้พาณิชย์จังหวัดตรวจสอบการติดป้ายแสดงราคาอย่างชัดเจนหากไม่ปฏิบัติตามต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดขณะที่กระทรวงพลังงานโดยคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.มีมติตรึงราคาก๊าซหุงต้มหรือ LPG ต่ออีก2เดือนที่ราคา318บาทต่อถังขนาด15กิโลกรัมจนถึงวันที่31มีนาคมนี้ พร้อมทั้งขอความร่วมมือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเพื่อพิจารณาช่วยเหลือส่วนลดราคาก๊าซ LPG แก่ผู้มีรายได้น้อยที่เป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ปตท.ดำเนินการต่อไปจนถึงวันที่31มีนาคมนี้และให้คงราคาขายปลีกก๊าซ NGV ที่ 15.59 บาทต่อกิโลกรัมรวมทั้งคงราคาขายปลีกก๊าซ NGV ในโครงการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันให้กับผู้ประกอบอาชีพขับขี่รถแท็กซี่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ 13.62 บาท ต่อไปอีกเป็นระยะเวลา1เดือนโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่16กุมภาพันธ์ถึงวันที่15มีนาคม 2565 เอกวิน กากนิกรายงาน